ผมจะทำเกี๊ยวกุ้งฮะ นอกจากส่วนประกอบของกุ้งแล้วนะครับ ตัวไส้ของเราเนี่ยก็ยังจะมีคุณประโยชน์จากเห็ดหอมแล้วก็โกจิเบอร์รี่ด้วย ผมตั้งชื่อเมนูนี้ว่าเกี๊ยวกุ้งเห็ดหอมย่างครับ เอาละก่อนอื่นนะฮะ เวลาที่เราจะใช้เห็ดหอมเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากได้กลิ่นหอมๆนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นเห็ดหอมแห้งครับผม วันนี้นะครับเห็ดหอมที่ผมเลือกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเห็ดหอมคุณภาพคัดมาพิเศษ เพราะว่าเราจะสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า ดอกของเขาแต่ละดอกเนี่ยครับจะไซส์เท่าๆกันนะครับทำให้เวลาที่เราทำอาหารแล้วเขาบอกว่าเห็ดหอม4ดอกเนี่ย เราก็กะง่ายนะครับทุกดอกเท่ากันหมดเลย เราจะต้องนำไปแช่น้ำให้นุ่มดีก่อน จะใช้น้ำอุ่นก็ได้น้ำสะอาดก็ได้นะครับ เราก็แช่น้ำให้เห็ดหอมของเรานุ่มดีใช้เวลาประมาณ10 นาทีครับในขณะเดียวกันนะครับเราก็จะใช้เก๋ากี้ด้วยเก๋ากี้เนี่ยฝรั่งเขาฮิตมากนะฮะเขาจะเรียกว่าโกจิเบอร์รี่ครับโกจิเบอร์รี่เนี่ยเขามีโภชนาการทางอาหารค่อนข้างสูงมากทีเดียว โดยเฉพาะวิตามินซีเนี่ยสูงมากครับ รับประทานเป็นประจำดีครับคนใช้ประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะครับผม ก็เช่นเดียวกันแช่น้ำพักไว้นะครับ เราใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะฮะไปเคล้ากับกุ้งสักประมาณสัก2ช้อนชาอย่างเงี้ยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาไปล้างน้ำ ซับให้แห้งนะครับแล้วก็ สับกุ้งครับผมเอาละใช้ได้แล้วครับผมใส่ลงในชามผสม เห็ดหอมของพลตอนนี้นะครับ นุ่มขึ้นแล้ว เราต้องบีบน้ำออกครับ แล้วก็หั่นเป็นเต๋าเล็กๆครับใส่ลงไปผสมกับกุ้งครับ เช่นเดียวกับโกจิเบอร์รี่นะครับก็เอาน้ำออกครับผม กุ้ยช่ายครับผม ปกติแล้วนะฮะถ้าเปิดทั่วไปเนี่ยเขาก็จะใส่ผงชูรสกันนะครับหรือว่าก็จะใส่พวกแบบ ผงปรุงรสซุปนะครับซึ่งวันนี้พลใช้แบบผงปรุงรสซุปสไตล์ญี่ปุ่นใช้เป็นผงดาชินะฮะ พวกนี้มันก็จะมีความเข้มข้นไม่ต้องใส่เยอะนะครับพลใส่ประมาณครึ่งช้อนชาครับพริกไทยขาวก็สักประมาณเศษ1/4ช้อนชาครับผมน้ำมันงาครึ่งช้อนชาครับผม ซีอิ๊วขาว1ช้อนชาครับ น้ำตาลทรายก็ประมาณสัก1ช้อนชาครับ ผมใช้แป้งมันสำปะหลังนี่แหละฮะสักประมาณ2ช้อนชาโอเคไข่ขาวที่เราจะใช้เนี่ยนะครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครับที่เหลือก็คือผสมส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยครับนวดเคล้าให้เข้ากันดีครับหลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วนะครับผมแนะนำฮะเพื่อให้รสชาติทุกอย่างเนี่ยกลมกล่อมแล้วก็เข้ากันดีนะครับเราจะนำส่วนประกอบไปพักในตู้เย็นเป็นเวลา15นาทีครับ แป้งเกี๊ยวนะครับ น้ำมันครับผม เราจะจัดเรียงเกี๊ยวลงไปนะครับใส่น้ำมันนิดเดียวเองนะฮะโดยเอาด้านแหลบเนี่ยครับปักลงไป ใช้ไฟอ่อนๆนะฮะเสร็จแล้วนะครับเราจะให้เขามีลักษณะเป็นเหมือนเกี๊ยวซ่านะครับเป็นการสตีมนิดหนึ่งใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับผมใส่ลงไปประมาณ4ช้อนโต๊ะครับผมพอเราใส่ลงไปแล้วนะฮะปิดฝาครับผม ลดไฟครับผมใช้ความร้อนต่ำๆนะฮะให้เกี๊ยวของเราข้างในสุกดีเป็นเวลา3นาทีครับสำหรับตัวน้ำซอสสูตรนี้นะฮะผมเลียนแบบการทำน้ำซอสของเกี๊ยวซ่านะครับจิ๊กโฉ่วครึ่งหนึ่งครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ แล้วก็ผสมกับซีอิ๊วขาวครับช้อนโต๊ะครึ่ง ผ่านไป3นาทีนะฮะ เนี่ยครับ เวลาที่กุ้งสุกนะครับมันก็จะพองขึ้นนิดหนึ่งเราพลิกกลับด้านครับผม ผมจะฉ่าต่อนิดหนึ่งเพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยมีสีสวยๆครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมจัดลงจานสวยๆน้ำซอสของเรานะครับ ชิมนิดนึง จุ่มกับน้ำซอส ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับรสชาติเข้มข้นมากและนี่ก็คือเกี๊ยวในอีกหนึ่งรูปแบบที่คุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับผลเอามาฝากในเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงครับเกี๊ยวกุ้งเห็ดหอมย่างครับ ชาว YouTube ที่รักในการทำอาหารนะครับไม่อยากพลาดเมนูในสไตล์รูปแบบของพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับชมจบแล้วกดปุ่ม subscribe เลยครับ